เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมกับเฮียวรินนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงขุมพลังนะครับของ gray fullbuster นะครับ นั่นก็คือพลังในการฆ่าปีศาจนะครับ Devil Slayer นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นะครับ ซึ่งก็ต้องกล่าวถึงปีศาจแห่งประตูทั้งเก้านะครับ ซิลเวอร์นั่นเองนะครับผมที่เป็น Devil Slayer ก่อนหน้าเกรย์นั่นเองนะครับ ซึ่งได้มาเจอกับเกรย์นะครับ แล้วบอกว่าเขานั้นเป็นเดริโอรานะครับ เป็นปีศาจที่ พรากครอบครัวแล้วก็อาจารย์ของเกรย์ไปนั่นเองครับ ทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเกรย์ก็สู้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการต่อสู้ของน้ำแข็งนั่นเองนะครับ น้ำแข็งที่แข็งแกร่งกว่าก็ต้องชนะอยู่แล้ว นะครับผม ซึ่งหนทางเดียวก็คือการใช้ไอซ์เชลนะครับ ที่เป็นท่าปิดผนึกที่ต้องสละด้วยชีวิตของผู้ใช้นะครับตอนแรกก็นึกว่าเกรย์จะตายซะแล้วนะครับผม แต่ด้วยว่าสัญญากับพวกพ้องว่าต้องไม่ตายนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้พวกพ้องเสียใจนะครับ จึง ไม่ใช้นะฮะ แล้วใช้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่น้ำแข็งโจมตีแทนนะครับ ซึ่งก็เอาชนะไปได้นะครับผม แต่แท้จริงแล้วนะครับ ซิลเวอร์ก็คือพ่อแท้ๆของเกรย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนั้นเกรย์ก็รู้ตัวดี นะครับผม ซึ่งซิลเวอร์ต้องการให้เกรย์นั้นฆ่าตัวเองนะครับผมเพื่อรับบาปทั้งหมด นะครับ เพราะตนเองเนี่ยก็ตายไปนานแล้วนะครับ โดยถูกคืนชีพโดยโครแมนเซอร์นะครับผม แต่เกรย์นะครับก็ไม่สามารถฆ่าพ่อของตัวเองได้นะครับ แต่ถึงจะไม่ฆ่านะครับผมซิลเวอร์ก็ต้องสลายหายไปอยู่ดี นะครับ เรียกว่าฉากนี้นี่บีบน้ำตาแล้วก็บีบใจมากๆเลยนะครับ นะครับ ซึ่งพลัง Devil Slayer น้ำแข็งนะครับ ก็ถูกส่งต่อให้กับเกรย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเกรย์นะครับผมนั่นคือกำจัดเอ็นนะครับผมปีศาจไฟนะครับ ก็คือคนคนนั้นแหละนะครับผม คนนั้นแหละนะ ซึ่งในภาคทาทาลอสนี้นะครับผมพลังของเกรย์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ เนื่องจากภาคนี้นั้นมีแต่ปีศาจนะครับ เพราะว่าเป็นภาคปีศาจในหนังสือของเซเรฟนะครับ ก็คือสู้ร่วมกับ นัตสึนะครับ เป็น Dragon Slayer กับ Devil Slayer นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า อือหือ โคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ร่างนี้นะครับยังไปปรากฏใน The Movie ด้วยนะครับ Dragon Cry นะฮะ ยอดไปเลยนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ